ใกล้จะวันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวขอไหว้เจ้าที่เจ้าทางเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อย เอ้า ท่านครับทำไมท่านถึงมานอนอยู่แบบนี้ล่ะครับง่วงหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับฝนฟ้าอากาศกับผมนันทิพัฒน์โปธาปันครับใกล้จะถึงวันที่หนึ่งแล้วก็เลยอยากจะมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางเอาฤกษ์เอาชัยแต่พอมาถึงเจอท่านล้มคว่ำอยู่แบบนี้ตอนแรกก็คิดว่าง่วงแต่พอนึกไปนึกมาสงสัยว่าท่านเนี่ยจะเจอพิษพายุฤดูร้อนเล่นงานซะแล้วเพราะว่าช่วงนี้ยังมีทั้งฝนตกแล้วก็ลมแรงเกิดขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับมีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเนี่ยยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ช่วงนี้อากาศร้อนถึงร้อนจัดขณะเดียวกันก็มีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่มาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ซึ่งก็ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมพื้นที่ไทยตอนบนด้วยนะครับก็ต้องระวังพายุฝนลมแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ด้วยนะครับไปดูสภาพอากาศในแต่ละภาคที่ไหนจะมีฝนที่ไหนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกันบ้างไปดูทางพื้นที่ภาคเหนือเลยนะครับสำหรับพื้นที่ภาคเหนือมี อากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสและต้องระวังพายุฝน 20% ของพื้นที่กับมีลมแรงและมีลูกเห็บตกได้บางแห่งที่พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับภาคอีสานอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาและมีพายุฝน 40% ของพื้นที่กับมีลมแรงต้องระวังที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ ภาคกลางอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาต้องระวังพายุฝน 20% ของพื้นที่กับมีลมแรงส่วนมากจะตกที่นครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาครับภาคตะวันออกอากาศร้อนนะครับอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาและมีพายุฝน 60% ของพื้นที่กับมีลมแรงตกได้ที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นต่ำกว่า1เมตรลงไปทางภาคใต้มีฝน 20% ของพื้นที่ตกได้ที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ1เมตรทะเลอันดามันคลื่นต่ำกว่า1เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาและมีพายุฝน 30% ของพื้นที่กับมีลมแรงครับ ถึงว่าสิทำไมท่านถึงล้มทั้งยืนแบบนี้ดูจากสภาพอากาศแล้วอ๋อเลยยังไงก็แล้วแต่ท่านครับวันที่หนึ่งนี้ถ้าผมรวยผมจะกลับมาสร้างให้ใหม่เอาแบบใหญ่กว่าเดิมเอาแบบเป็นบ้านเดี่ยวไปเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะสร้างให้ท่านให้พออยู่ได้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัวไปซ่อมให้ท่านก่อนนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะซ่อมให้เนี่ยพวงมาลัยมาถวายด้วยนะครับเนี่ย